ปาดามาเด้อพี่น้องส่วงค่ำมื้อนี้มาเก็บผักกาดจ้าจะกินกับลาบปลานิลที่ PRADA เฮ็ดเอง เบิ่งพี่น้อง นี่คือผักกาดของเฮาเองนะจ๊ะของ PRADA เนาะพอดีว่าพ่อปลูก PRADA ก็ดูแลซอยนะจ๊ะ เฮาก็จะรกแบบนี้เลยพี่น้องรกแบบนี้มากินกับลาบเนาะลาบปลาจ้ะผักกาดงามๆแบบนี้เลยพี่น้อง เนาะแบบผักปลอดสารพิษนะจ๊ะผักปลอดสารพิษ เนาะหามันแบบใหญ่ๆแน่แบบนี้ กินแล้วมีประโยชน์พี่น้องเพื่อสุขภาพที่ดีเนาะมาเด้อมาเก็บผักนำกันจ้าผักงามๆบางทีละพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งผักงามๆจ้า <laughs> นี่คือผักกาดนะพี่น้องเนาะนี่คือผักกาดจ้า เนาะ ผักกาดผักกาดเด้อมาเด้อมาเด้อเก็บผักนำกันจ้าพี่น้อง อากาศดีแห้งสำหรับมื้อนี้ผู้ใดถือหวยนะจ้า ถูกหวยร้อยเบอร์บ่จ้าเลขรถ PRADA แปดห้าศูนย์จ้าแตบ่ได้ซื้อเอาเด้อจ้าบ่ได้ซื้อหยังเลย <laughs> ก็เลยบ่ถูกนะจ๊ะเพราะบ่ได้ซื้อ กินผักนะจ๊ะกินผักเด้อพี่น้องกินผักเด้อ กินผักจะได้แข็งแรงหั่นมวนเบิดบัดนี้หมาข่อยเบิ่งจ้ะน่ะ เบิ่ง เบิ่งมานี่ โอ้ยตายตายตายพี่น้องพี่เอาหมาก็เด้อหมาข่อยติดบ่วงละจ้า ไปแล้วไปแล้วพี่น้อง